สวัสดีทุกคน นี่ก็มาเล่นไมน์คราฟต์กัน
ก็ลมออก แป้งเขาทาให้มัน เออสูบซับอย่างไร เออ
โอ้ย โอ้ย
ยังก็ยังก็ยังก็ตังมีมาได้ก็ ยังมาได้ก็
อืม อืม อืมทุกคน โอ้ย
เจ้านอนในห้องนะ พ่อจะรับน้องหามทีวีมา
ไม่อย่างเหรอ
มาเอาทีวีมา หามทีวีนั่นมา อันนี้เปลี่ยนหน้าจอได้ไหมออกไปจากรับนะ
เอาไปเปลี่ยนหน้าจอดีกว่า
อยากเปลี่ยนหน้าจอทีวีเก่า ให้กลายเป็นหน้าจอคอม เพราะอยากได้คอม
อยู่เนาะ วันหน้าก็ให้ปอแดงซื้อของ
คือยังของหัวหน้านั่นก็ได้หาแม่ มันเป็นจอเอ็นทีวีเนี่ยนะ
เย้เย้เย้ก็ได้มอเตอร์คอม
เนี่ยมัน เดี๋ยวมันมาสำนักงานนะมันหอบมามันเป็นยังทีวีเนี่ย
แล้ว
เดี๋ยวนะ
แล้วของที่อาซอยที่ไม่ใช้ที่สุดในคอมคืออะไร
แป้งพิมพ์แป้งอย่างไร
ขอทอแล้ว
คีย์บอร์ดแบบนี้ใช่ไหมอาซอย
เป็นจอนี่ มันเป็นเครื่องมันอยู่ในคอมมันในจอมันหมดอ่ะ
อาซอย อาซอย
ครับ
คีย์บอร์ด อันนี้แต่ก็ตีบัชคอยใช่แล้ว
ก็อยู่แล้วเนาะถามแป้งอ่ะนะเนาะ
โอ้โห
แต่มันสำหรับ
มาก็หอบมามันใจโน้ตบุ๊กเนาะ
หน้าจอคอมใหม่
มันหอบก็มาตั้ง
ต้องเสียตังค์แล้ว เพื่อ ก็ซื้อ
เข้าแล้วมันซื้อโน้ตบุ๊กแล้วมันซื้อ
คีย์บอร์ดใหม่ที่เซ็นทรัล กับเมาส์ใหม่ที่เซ็นทรัล
มันอันกี่บาท
เนี่ยทีวีโลกะ
คอมแล้วเนาะ
เซ็นทรัลมีมอเตอร์ขายด้วย
มันห้องว่าอย่างเหรอมันว่าอะไรนะ
เดี๋ยวใส่ไปโทรศัพท์
ของอะไร
ไม่กินฟองกัน เป็นอะไรที่ไหนทีวี
เนี่ย เนี่ยกำลังทำวิดีโอลง YouTube คุณ
มันจะเป็นอันยังอัน
แล้วทุกคน เล่นไหมคะไหม ในคอม ก็เป็น เล่นที่เล่นคอมในคอม แต่รู้บางอย่าง
เดี๋ยว
คุณรู้พูด แม่ แม่ทำไม หนูเอาสร้อยให้มา แค่ คน เอ้า ไม่ถึงมีนี่
แปรงฟันนะ
ทุกคนนี่คือไหมครับแบบฟรีไม่ใช่ ครับแบบเสียตังค์ คน มีอะไรไม่รู้ที่ ทำหนู
เจ้า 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 ไปดูงานนะเจ้าวันผูกนะเจ้า เจ้า วันผูกนี่ อ๋อ เฮ้ยไปใจเนาะ มันก็ถ้ามันประกาศชีวิตอย่างถ้ามันเป็นปีของหลวงมันได้เจ้า แต่มันไปได้ พูดกัน แต่ว่าความผู้ครองอย่างนี้แต่ทำเป็นอย่างเจ้าใส่ใส่เจ้า เอาที่เปิ้นเป็นกรรมการเอาซ้ำอย่างทำนั่นนะเจ้าในวันไป วันที่สิบเหมือนกันเจ้าวันที่สิบบางทีเขาไปดูงานวันผูกแล้วก็วันที่สิบสรุป ลองให้เปิ้นมาเจ้าสอบวันก็ได้เจ้า เจ้าถ้าถ้าไปวันแรก อ๋ออันอันก็ได้อันก็คือคือกรรมการที่เป็นไปวันศุกร์นะคะได้เจ้า ไปวันศุกร์แล้วก็วันที่สิบเจ้าตัวห้ามันจะลงวันที่สองนะเจ้า ได้เจ้า ถ้าถ้าบ่ได้สำรองเดือดด่วนทำประกันได้เหมือนกันเจ้าแต่ว่าเราก็ขอทำไว้เผื่อให้เจ้าจะได้จะเป็นอย่าง เจ้า เจ้า เจ้า
คนบาย